Tonight feels like we can do anything we like. Oh, tonight feels like the best night of my life. I'm going in, I'm going in, I'm going in, I'm going in.
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพวกเราในรายการ
Jesdo โอริโอห้าบาท
บอกว่าไม่มี
บาท
บอกว่าไม่มี
บาท
บอกว่าไม่มีโอริโอห้าบาท ก็มาเจอกับพวกเราที่ไหน ก็จะพบกับความเกรียนที่นั่น วันนี้เรามาเกรียนกันที่
สวนสัตว์สงขลา
เราจะพาทุกคนไปเกรียนไปพร้อมๆกันว่าแล้วก็ไปกันเลย
Slam, Mister B, you know we get down, but the history. Let's go.
It's your time to move now. Can you feel my love?
Yo, want you, want you, want you, feel my love.
So come on.
Intoxicated, seems like we're both been waiting, so come on. So bad we could go right to the
ตอนนี้ก็เดินมาไกลมากแล้วนะครับ
ไกลมาก
เหนื่อยเลย ก็มาอยู่กันที่กรงของยีราฟมากมากมากไปแล้วมากไปแล้วพี่ไปไปถามพี่เขามาพี่เขาบอกว่ายีราฟที่นี่ชอบดูกังนำสไตล์
ชอบดูกังนัมสไตล์
กังนำโย
ก็เดี๋ยวว่าจะไปเต้นกังนำสไตล์ให้มันดูหน่อยมันจะได้อารมณ์ดี
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
ร้อนมากเลยจันเอาน้ำแข็งมาถูหลังจังสิ
คนละเรื่องกันเลยนะมึงมึงร้อนมากหรือไงมึงกลางร่มมึงบ้าเปล่า
ก็จากที่ว่าไปเต้นกังนำสไตล์มาเสร็จนะครับ ก็ไปเดินกันต่อ ไม่รู้ว่าจะเจอสัตว์อะไรกันบ้าง ไปลุ้นกันต่อนะครับ
ไปเกียนกันครับ
ไปพร้อมๆกันเลย
ไปครับ ตอนนี้เดินไปเดินมาแล้วครับ ปัดหลงกับรุดเจโตอีกแล้ว ไม่รู้เขาเดินไปไหน หายไปไหนไม่รู้ โอ้ย ฮ่าคุณมาจากไหนเนี่ย
อ๋อผมเดินเล่นมาเมื่อกี้โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ไหนดี
เราก็ไปดูชะนีเคว้งคว้าง
กระต๊ากมีบ้านอยู่แล้วกระต๊าก
ครับครับ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูชะนีกันต่อดีกว่าแล้วไปตามหารุดเจโดด้วยนะฮะโอเคครับผม
ครับผม
เจอกัน
I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch. I'm so excited. I'm addicted to you, baby. Now I'm addicted to your love. I can't deny it.
หิวยาคุณ พอแล้ว
โอเค นี่เราก็เดินมา ไกลพอสมควรหลังจากลงเขามาแล้วก็
ไกลพอสมควร
เราตามหาก็ยังไม่เจอเลย มันไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้รุดอะ รุดเชดโด
เชดเดอร์
ไม่รู้มัน
รถเชดเดอร์
เอา
เอ้ยมึงลงมา
เอา มามา มานี่
เอามึงอยู่
มามา
เดินไปซื้อน้ำไหมเนี่ย
ไหน ไหนไปไหนมา
เดินไปซื้อน้ำมาอยู่
โอ้ย
น่ารักที่สุดเลยง่ายแป๊กหอมแก้มสิ ไปหอมแก้มสิ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำซื้อน้ำ
อยู่กี่คนครับ อยู่กันสองซื้อมาหนึ่งกระป๋อง
สอง
สองกระป๋องอยู่กันสามคน
ไม่มีตัวตนเลย
ไม่มีตัวตน
น่าสงสารอ่ะตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว
ชิมแปนซีนะครับชิมแปนซี
ท่าทางว่าจะเหงา
กำมือ
เข้ามาดูครับเข้ามาดูเข้ามาดู
ตากล้องเดินเลยครับตากล้อง
โอ้โห
เออ เนี่ยตากล้องครับ
ดู เขาส่ง
ฉันเหงาเหลือเกิน
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียง
ก็พูดกับเขาเขาก็ไม่พูดกับเราเลยครับไม่รู้เป็นอะไรน่าจะ
แม่มาแม่มานี่มา
ไม่บอกไม่ไม่มาเพราะปิดประตูแล้ว
ไม่มา
มึงคนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่องเนี่ย
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาไปดูลิงตัวอื่นต่อนะ
I'm all yours tonight.
Jay Sean,
Got a feeling that I can't deny.
Mister three oh five.
Everything about you gets me high. Girl, I want this for the rest of my life. I'm all yours.
Success is here, and she don't play. I'm ready for it though. Throw it my way.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย
มาได้ไงวะ
มาได้ไงวะ
มาดูสมเสร็จ
มาดูสมเสร็จมาอยู่ที่สมเสร็จนะครับสี่ลักษณะที่คล้ายสัตว์อื่นของสมเสร็จก็คือนี่ครับ ขาขาของสมเสร็จก็จะคล้ายแรดนะครับ
แรดครับแรด
ช่วงตัวนะครับช่วงตัวก็จะคล้ายหมู
แรด
โอ้
คล้ายหมูนะครับ ที่หูนะครับหูก็คล้ายหมี
หมี
แล้วก็ที่
แรดแรดแรด
ที่ ที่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 ปากนะครับที่ปากก็จะคล้ายช้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเป็นๆของสมเสร็จกันเลยครับผม
ครับผม นี่ครับด้านบนผมครับตัวสมเสร็จ
I like your style. Just fill my cup, stay for a while. You're pretty fly, we gonna get into the rocket room. We'll start out a rocket soon. Just hit the button and we're losing control.
ตอนนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาแถวตรง เต็ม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 
เต็มเต็มเต็มไอ้เหี้ย
ไปไหนเล่นเยอะเล่นเยอะ
เล่นเยอะไปแล้วก็ วันนี้ก็สนุกกันเต็มที่แล้วนะครับ จะมาถึงช่วงท้ายแล้ว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาฉันใดทริปของเราก็มีวันเลิกลาฉันนั้น จากวันนี้
ไม่ใช่แล้ว
พอแล้วนะ
เอาโอเคว่าวันนี้เราก็มาสนุกเต็มที่แล้วนะครับ ก็ สวนสัตว์สงขลานะครับ ยังมีสัตว์อีกหลายประเภทหลายอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันแต่วันนี้เราไปไม่หมดจริงๆ เพราะเวลามันมีน้อยเหลือเกินนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วย อยากให้ <laughs> อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เจอกับพวกเราคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยว สัตว์สุดท้ายที่จะพาไปชมรู้ไหมอะไรครับ
สัตว์หมา
เฮ้ยสัตว์หมายอะไรไดโนเสาร์ครับ
ได เสาร์
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วกว่าพันล้านปีแต่ที่นี่สวนสัตว์สงขลาของเรา ไปโคลนนิ่งมาได้นะครับมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวให้ทุกคนมา ถ้าอยากจะมาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาก็ดูที่อยู่ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ด้านล่างครับผม
พื้นนะครับที่อยู่ด้านล่างก็ ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ